นั้นไปดูเลยนะฮะที่เต้ยไปมาเนี่ยกัวฟูเฉินใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับ
ยังหาไม่เจอนั่นน่ะ
อยู่นี่ครับผม นะครับก่อนที่จะอ่านข่าวนี้นะครับ ต้องถามก่อนว่ารู้จักสี่จตุรเทพแห่งเอเชียกันหรือเปล่า
นั่นสิมีใครมั่งคะ
ใคร
หนึ่งนะครับผมหลิวเต้าหัว
โอ้ยนี่รู้จักดี
โอเค
ลีมิง
โอ้ยรู้จัก
กัวฟู่เฉิน
รู้จัก
เสี่ยวโหย
ใครอ่ะ
วันนี้นะครับหนูมีข่าวของกัวฟู่เฉินมาเสี่ยวโหยไม่รู้จักเหรอ โอ้โห
ก็
ต้องดูหน้าลุงอ่ะ
ไม่รู้จักเสี่ยวโหย
ไอ้รู้จักเหรอ
ใครบอกที่ใคร
คนไหนวะคนไหน
คนไหน
ไม่ใช่คนนี้กัวฟูเฉิน
กัวฟู่เฉินนะครับก็บินไปโปรโมทหนังที่ Hong Kong นะครับ
เรื่อง
ฟอร์มยักษ์เลยเรื่อง ภาษาอังกฤษอะไรเนี่ย
ไต้หวัน
Cold War
โควอล
สอง
สงครามเย็น
สองคน ล่าถล่มเมือง
สองคมล่าถล่มเมืองอันนี้ชื่อไทย
นะครับ ใช่ครับผมที่ไต้หวันนะครับผมทางบริษัท สตูดิโออารมณ์ดีจำกัดนะครับก็นำเข้าหนังเรื่องนี้นะครับมาในไทยด้วย ก็เลยเชิญเรานะครับไปทำข่าวที่นั่นด้วยนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักแสดง
แบบใกล้ชิดเลยได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์
กัวฟู่เฉินแล้วก็เหลียงเจียฮุยสองคนได้สัมภาษณ์นะครับ
นี่ไง นี่ไง
คนนี้ก็คือหลินเจียฮุยใช่ไหมนี่กัวฟูเฉิน
ใช่ครับผมเรื่องนี้นะครับใช่ครับผมที่ Hong Kong เนี่ยถือว่าเป็นหนังฟอร์มยักษ์ นะครับที่จะเข้าฉายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับของบ้านเราเลยก็ว่าได้นะครับทั้งคู่บอกว่าตั้งแต่เล่นหนังมานะครับเรื่องนี้มันสะใจที่สุดแล้วไปฟังเขาครับ
ค่ะ
สวัสดีแฟนๆเรื่องเล่าเช้านี้ ผม郭富城ครับ
สวัสดีครับ ผม梁家辉
ครับ
ครับ <laughs> 没有，如果在泰国上映以后，一直放到圣诞节的时候，
对呀，
那圣诞节我们有假期，我就考虑去泰国去，
对啊，对，我相信电影公司都会安排我们来
对对对对，去感谢泰国的影。
去感谢，对，还有个对，没错，相信应该是这10年，很多媒体他们说都是听说过、看过这部电影的时候，他们说我们的电影是10年里面，其中一部最好的，警匪警察故事的电影。
ไปดูหนังโควอกันนะจ๊ะ
นะจุดจุด โอเคโอเคโอเค
รักนะจุ๊บจุ๊บ
อ๋อ
ไปดูหนังโควอกันนะจ๊ะ
ปีจุดหนึ่งก็บอกกันนะจ๊ะ
ไปดูหนังโควอกันนะจ๊ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ แล้วมีสวัสดีแบบทำไมต้อง สวัสดีครับทำไมต้องสะดุ้งเลยไม่เข้าใจ
ฮะ
ทำไมต้องสะดุ้งหนูไม่เข้าใจ
เขาไม่รู้ไง หนังเรื่อง Cold War 2 คมล่าถล่มเมืองจะเข้าฉายบ้านเราสิ้นเดือนนี้นะฮะ
ครับผม
เขาบอกเป็นหนัง Hong Kong มันที่สุดนี่ไปเปิดตัวที่ไต้หวันคนตรึมเลย
ใช่แล้วบอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับผมกัวฟู่เฉินนี่คือแสดงจริงเจ็บจริงไม่น่าเชื่อว่าอายุ13แล้วยังฟิตปั๋งอยู่เลยนะพี่ยศ
โอ้ยังหล่อเฟี้ยวอยู่เลย
โอ้แก่กว่าผมนิดเดียวอ่ะ
เหรอพี่เพิ่งเป็นเจ้าเพศไม่ใช่เหรอ
นี่ฮะ
อ้าว
นี่นักข่าวที่นอนเขาแย่งกัน
โอ้ย
เราได้มา3ชุด
แต่นักข่าวบ้านเราให้เขาเซ็นเฉยๆเลย
นั่นไงฮะ
ไม่ต้องแย่งกับใคร
นี่ไงเซ็นมาแล้วนี่เห็นไหมฮะ
นี่พี่เต้ยจัดมาแล้ว
มีอยู่ 3ชุดให้ท่านผู้ชม3ท่าน
อ่า
แย่งข่าวตามปกตินะฮะ เอาวงเล็บมาหน่อยก็แล้วกันไหม
ค่ะ
วงเล็บว่าอะไรดี วงเล็บว่ารักนะจุ๊บจุ๊บ
เออ
รักนะกุ๊บกุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
มาคำพูดเมื่อกี้กักนากุ๊บกุ๊บ
อย่างนี้เปล่าตบตบเปล่า
ไม่ใช่
อ้าวมีอยู่3ท่านนะฮะมีมอบให้3ชุดนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครอบครัวบันเทิงฮะ